ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จิมจะทำ น้ำปลาหวานม่วงเบา เป็นสูตรแบบบ้านๆที่แถวบ้านจิมก็ทำกันนะคะ ซึ่ง แต่การทำน้ำปลาหวานนี้จะไม่ยากเลย เป็นของที่มีอยู่ในครัวเรือนของทุกบ้านอยู่แล้วอะค่ะ นี่จะเป็นม่วงเบา นี่ค่ะ ผิวไม่ค่อยสวยค่ะ เดี๋ยวจิมค่อยพาไปแช่น้ำเกลือก่อน ให้ผิวมันสะอาดให้มันเกลี้ยงว่านี่ เพราะว่าม่วงเบาจริงๆแล้วถ้ากินให้ร่อยเนี่ย ต้องกินพร้อมเปลือกค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยสวยแต่ใด นี่สวย เดี๋ยวไปแช่น้ำเกลือ ให้ผิวสวยวันนี้ละคิด เดี๋ยวไปทำน้ำปลาหวานนะคะ ค่ะนี่คือ อ่าเป็นเครื่องปรุงของน้ำปลาหวานที่จิมจะทำนะ ก็จะมี น้ำปลา อันนี้จะเป็นเคย เคย เคยเหลียวไม้ แต่อันนี้ก็จะเป็นพริก นี่ค่ะ อันนี้กุ้งแห้ง เดี๋ยวไปพาไปแช่น้ำ เคยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใส่มันก็ร่อยว่าเลยนะ เดี๋ยวพาไปแช่น้ำให้มันสะอาดสักนิดแล้วก็ให้มันนิ่มเวลากินจะได้ร่อย อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บ สมัยก่อนที่สมัยจิมเด็กๆเขาก็ใช้น้ำตาลก้อน ใช้มีดเดี๋ยวขูดเดี๋ยวอะไรเนี่ยว่างให้ได้กินบ๊อบ อันนี้หอมแดง นี่ค่ะ เนี่ยเครื่องปรุงก็มีแค่นี้เองไม่ยาก จะมีเป็นของในครัวเรือนทั้งหมดทั้งเพเลย ไปเดี๋ยวเราไป ลงให้เลยกัน นี่กุ้งเอามาแช่น้ำก่อนนะคะ ให้มันนิ่ม นิ่มกันสะอาดกันค่ะ อันนี้จิมจะใส่เคยก่อนนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็ น้ำตาล ที่ได้ใส่เคยน้ำตาลก่อนเนี่ยพอเดี๋ยวเราใส่น้ำปลาให้มันละลายเร็ว แล้วค่อยตามด้วยพริกหัวหอม น้ำตาลใส่มาสักนิด เพราะว่ามันจะมีความเค็มของเคยกับน้ำปลา เราเลยใส่น้ำตาล นี่ค่ะ อ้าว ทีนี้ก็ ใส่น้ำปลาสักนิด เนี่ยครับปล่อยไว้สักพัก ถ้าเป็นไปได้ใช้เคยแบบดีๆสักนิด เคยทำน้ำพริก อะไรแบบนี้ค่ะ มันจะไม่เค็มมาก พอเราใช้สดๆมากินมาปรุง เราไม่ได้พาไปปิ้งไปย่างก่อน นี่ นี่ค่ะ ปล่อยให้ละลายสักแป๊บนึง นี่เลย เหมือนกุ้งแห้งที่พาไปแช่น้ำเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือ จิมก็จะไม่ให้มันเค็มมาก นอกจากสะอาดแล้วนิ่มแล้วก็คือกะว่าจะให้มันคลายความเค็มนิดนึง เราเราในนี้เราจะมีความเค็มของ น้ำปลามั่งเคยมั่ง นี่ค่ะ นี่เลย เนี่ย อีกสักพักมันก็จะละลาย แล้วมันก็จะเข้ากัน เข้าเนื้อกันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน โอเค พักไว้ก่อน ทีนี้เราก็ หั่นพริก ยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยนะ นี่ค่ะ เอาที่เผ็ดตามใจชอบเลย ทำแบบเนี้ยง่ายๆ พริกได้แล้วทีนี้ก็หัวหอม แกะเปลือกนะคะ หั่นบางๆเหมือนกัน นี่ค่ะ แล้วแต่คนชอบเราว่าจะใส่มากใส่น้อย นี่ เดี๋ยวใส่อีกนิดนึง มันจะได้มีเนื้อมีเยอะๆ นี่ค่ะ โอเคเลย ทีนี้เราก็ ใส่ ง่ายนี่ไม่ยาก ให้มันเหนียวเหนียวแบบนี้ค่ะ เวลาจิ้มกับลูกหมูมันจะอร่อย อืม เดี๋ยวจิ้มชิมนิด โอเค ได้เลยมีความเผ็ด ความเค็ม ความหวาน ได้เลยได้เลย อ่า ที่ลืมไม่ได้ นี่ค่ะ กุ้งแห้งของเรา ใส่ไปเลยเพราะว่าเอาไปแช่น้ำถึงมันจะความเค็มมันจะจางเร็ว ถึงถ้าเราใส่มากๆมันจะได้เนื้อด้วย นี่นะคะ นี่ เนี่ยทำง่ายๆ นี่น่ากิน มันจะ ข้นๆเวลาเรา กินกับหมวงมันจะได้เนื้อสักนิดนึงแต่ถ้าน้ำเยอะๆมันจะไม่ร่อย นี่ค่ะ นี่ โอเค น่ากิน นี่ค่ะแช่น้ำ ล้างเปลือกให้สะอาดเราเราต้องกินหนังเปลือกนะ แช่น้ำเกลือสักนิด ผิวไม่สวย นี่ค่ะ แช่สักพัก ให้มันสะอาด ให้ผิวสวยกัน คราวนี้หลังจาก แช่น้ำเกลือแล้วประมาณสิบนาทีนะจิมก็เอาประมาณนั้นจริงๆเราแช่นานต่อได้ก็ได้ คราวนี้จิมแช่ประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นก็เอามา เช็ดเปลือกให้แห้ง นี่ค่ะ เดี๋ยว เราจะไปทำชิ้นพอดีคำ นะคะ นี่ยับข้าวเบืองน้อยๆแล้ว ไม่ จริงๆถ้าอ่อนวันนี้สักนิดจะร่อยมาก นี่ค่ะข้าวเบืองน้อยๆเดี๋ยวเราก็จะหั่นแบบ อีกแบบนึงเพราะมันข้าวเบือง นะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันไม่ข้าวเบืองจิจะทำเป็นแหวนแบบนี้นะคะนี่ค่ะจะหั่นเป็นแหวนแหวนแล้วก็เอาเม็ดออก แต่วันนี้เนื่องจากว่ามันข้าวเบืองเราก็ต้องหั่นแบบไม่แล้ว แบบเป็นชิ้นนี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย น้ำปลาหวานสูตรบานๆง่ายๆ แต่รสชาติไม่ธรรมดาแล้วก็ม่วงเบานะคะเป็นน้ำปลาหวานม่วงเบา นี่เลย มีกุ้งใส่เยอะมากร่อย ร่อยมากๆอันนี้นะคะ ม่วงเบา ม่วงเบาเนี่ย จิมเคยสังเกต ถ้าว่าเคยเอาเปลือกออกแล้วกินเนี่ย ท้องเสีย แต่ถ้ากินทั้งเปลือก ไม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ ถ้าเอาเปลือกออกเรียบร้อย ไปเฝ้าห้องน้ำ ไปค่ะ ไปกิน น้ำปลาหวาน ม่วงเบา โอเคนะคะ คลิปนี้จิมลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ